หนึ่ง ลิฟต์นะคะ ลิฟต์ค่ะ วันนี้เรามาจะมาทำลิฟต์กันค่ะ เอาละครับ มีคนมาช่วยทำลิฟต์ให้พี่เชแล้วครับ ไหนเจ้าตัวอยู่ไหน เจ้าตัวอยู่นี่เหรอคะ โอ้โห เจ้าตัวรอลุ้น เป็นงานศิลปะที่เลอะเทอะหมดเลย โอ้ย
ตัดใจพังเลยนะ
เอาดูซิว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนลิฟต์ โอ้ย ไอเดียบรรเจิด
ว้ายดูด
ไม่
พี่หญิงผูกไม่ดี
ลิฟต์หลุดระวังคนตกนะพี่หญิง
เอาใหม่เอาใหม่ สรุปใช้ได้อย่างไร
แต่หนูให้มันด้วย
ดู
อนางถึงรอกาวแห้งไงทีแรกอนางจะเจาะไง
ขาหลุด เกือบขามันตก
อ่าแล้วค่ะพ่อลูกทำลิฟต์กันค่ะ
พ่อเราเรียนกัน
ผูกอะไรตอนหน่อยมันจะได้ไม่หลุด
ทุบก่อน ถูบ้าน
เจาะรูใหญ่ไปหน่อย
อืม
มันจะดูใหญ่ไหมเนี่ย
อ่ะ
อ่ะทำลิฟต์ครับวันนี้วันนี้มีคนมาช่วย
นี่
เลี้ยงพี่เช
นี่นี่นี่พี่เชก็ใช้แบบ
มาเลย
ค่อยๆดึงขึ้นมา อุ้ยฐานมันโน่นนะพี่เชก็ค่อยๆดึงพยุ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 ง
เราไม่ทำฝาปิดลิฟต์อนางทำไว้มันยังไม่แห้ง
ดึงขึ้นมา เออดีไหมไม่ต้องปิดฝาก็ได้มั้ย
ฝา เออเอาเอาเอาไม่ต้องปิดฝาก็ไม่ต้อง เอาถ้างั้นเอาลองเอาลองเอาคนใส่ดูสิ
อ่ะเลยอ่ะ
พี่เชเอาลองเอาคนใส่สิ
เอาไหนคนนั่งดูดิ
เอาช่างสิเอาช่างใส่สิ
เอาตัวนี้กว่า
เอาช่างเออเอาช่างใส่สิเอาช่างใส่เออดึง
อ่ะ ค่อยๆดึงขึ้นไป ดึงดึงอ่ะพี่เชดึงดึงดึงเบาๆ
อ่ะพี่เชดึงเบาๆนะดึงเบาๆนะมันจะใช้
ต้องมีคน ต้องมีจับอันนี้นะอ่า นี่เห็นไหมโอ้
โอ้โห
ว้าว elevator
ไหนดูสิโอ้โห
เออ the top floor ว้าว
เขาขึ้นมาเลยอ่ะ
ดีใจไหม
เย
เอาค่อยๆ
แบบ
้
เอาลิฟต์ลงลิฟต์ลงเอามือแตะลง
กระโดดลงมา
เอา เอาลิฟต์ลงสิ
อ่ารีบลงเอารีบลง
เอาลิฟต์ลง
เอารีบเออรีบลงนี่ไม่มีว่ะ
เออเย้
อ่า
ได้ลิฟต์เหมือนกัน
เราไม่มี